สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาเอาเหรียญที่เราได้นะครับจาก digitpush นะครับผม เพื่อมาซื้อเหรียญเพิ่มครับ เพื่อรับรายได้นะครับ ปกตินะครับ ปกติเราจะรับรายได้อยู่ที่นี้นะครับสักครู่นะครับ ปกตินะครับ เราจะรับรายได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง เหรียญนะครับสำหรับการกดโพสต์หนึ่งโพสต์แล้วก็กดไลค์สิบไลค์นะครับผม แต่ตอนนี้นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดเราอยากเพิ่มนะครับ เราต้องไปทำยังไงนะครับผม จาก ศูนย์จุดสามเอ็ด เป็น ศูนย์จุดหกสอง นะครับ อันดับแรกเลยครับ เรามานี่นะครับสามขีด สี่ขีดด้านบนนี้ครับ สี่ขีดด้านบนกดเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกแพ็กเกจนะครับ แล้วก็มาที่ Exchange นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็นี่เลยครับ เราก็ดูเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็กด Exchange ตัวนี้เลยนะครับ เพราะตอนนี้เหรียญเรามี สิบสาม กว่าเหรียญแล้วครับ จากการกดโพสต์หนึ่งโพสต์แล้วก็กดไลค์สิบไลค์ต่อวันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็กด Exchange เลยนะครับ กด Exchange ทันที นี่นะครับ มันก็จะถามว่าคุณต้องการ confirm ไหมเกี่ยวกับการเปลี่ยนเหรียญ การซื้อเหรียญนะครับ ผมก็กด confirm เลยนะครับ นี่ครับก็ขึ้นว่า success นะครับ ด้านบนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปดูนะครับผมว่าเหรียญเราเหลือเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เหรียญที่เราแลกไปนะครับสิบเหรียญนะครับ นี่นะครับสิบเหรียญนะครับ แล้วก็สามจุดเหลือ สามจุดห้าหนึ่ง นะครับ จากการที่เราทำเอง